ประโยชน์ดีมาก มันแกว ผลไม้สีน้ำตาล คนรักสุขภาพไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ผลไม้เปลือกสีน้ำตาลอย่างมันแกว เชื่อว่าหลายท่านรู้จักกันดี และยังเป็นผลไม้ที่หลายคนชื่นชอบ ในส่วนของหัวมันแกวนั้นจะมีเปลือกเป็นสีน้ำตาล เนื้อสีขาวกรอบหวาน ซึ่งเป็นผลไม้ที่เรามักเห็นวางขายอยู่ตามข้างถนน หรือแม้แต่ตามรถเข็นก็มีขายให้ได้กินกันบ่อยๆ และต้องขอบอกเลยว่ามันแกวเป็นผลไม้ที่สามารถกินได้ทุกเพศทุกวัย ถึงแม้ว่าจะมีรสชาติที่หวาน แต่เป็นผลไม้ที่เหมาะกับคนที่ลดน้ำหนักเป็นอย่างมาก และสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ก็สามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลถึงระดับน้ำตาลเลยล่ะค่ะ สำหรับมันแกวเป็นพืชที่กินหัว และถูกจัดอยู่ในกลุ่มตระกูลถั่ว ซึ่งมีต้นกำเนิดอยู่ในหลายพื้นที่ ทั้งแอฟริกาตะวันออก ประเทศในอเมริกา และบางประเทศในทวีปเอเชีย ส่วนประเทศไทยคาดว่าคงจะมีคนไทยที่นำเข้ามาจากเวียดนาม หรืออาจจะมีชาวยวนที่นำเข้ามาปลูกทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนั่นเอง ในส่วนของรากมันแกวจะเป็นรากแก้ว รากฝอย ลำต้นจะมีลักษณะเป็นเถาไม้เลื้อย มีขนปกคลุม เนื้อไม้แข็ง ใบจะมีลักษณะเป็นแบบขนนก ดอกจะออกตามซอกใบ กลีบดอกใหญ่สีม่วง กลีบเลี้ยงสีน้ำตาล ดอกบานแล้วจะมีลักษณะคล้ายดอกแค ในส่วนของผลจะมีลักษณะเป็นฝักแบบขอบขนาน ฝักแบนและตรงค่ะ ทีนี้มาดูถึงประโยชน์ของมันแกวกันบ้างดีกว่า สำหรับท่านใดที่ชอบกินมันแกว จะส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ 1. ช่วยลดน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยม เพราะสืบเนื่องจากมันแกวเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลอินูลิน ซึ่งน้ำตาลชนิดนี้จะเป็นน้ำตาลโอลิโกฟรุกโตส เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็ไม่สามารถที่จะเผาผลาญได้เอง จึงส่งผลดีต่อผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เพราะการกินมันแกวในระหว่างวัน ก็จะทำให้รู้สึกอิ่มท้องนาน ช่วยลดอาการอยากอาหารลงได้ จึงส่งผลทำให้การกินอาหารได้น้อยลง การควบคุมน้ำหนักจึงเห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ 2. ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง มันแกวเป็นผลไม้ที่มีกรดโฟลิกสูงมาก ซึ่งสารอาหารชนิดนี้ถือว่าดีต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก ทั้งช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดภายในร่างกายไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้น พร้อมช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ และยังช่วยบำรุงกล้ามเนื้อหัวใจให้มีความแข็งแรงมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นการกินมันแกวจึงช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรงได้ พร้อมทั้งยังช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้ดีเลยทีเดียวค่ะ 3. ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น มันแกวเป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูงมาก ซึ่งดีต่อระบบการขับถ่าย ดังนั้นสำหรับท่านใดที่มักมีอาการท้องผูกบ่อยๆ การกินมันแกวจะช่วยแก้อาการท้องผูกได้นะคะ อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ 4. ช่วยบำรุงสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งช่วยแก้อาการปวดศีรษะ หน้าแดง ช่วยดับกระหายน้ำ ช่วยลดไข้ ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยดับพิษร้อนได้เป็นอย่างดี และมันแกวยังเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีด้วย ซึ่งมีสรรพคุณช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ช่วยป้องกันโรคหวัด ช่วยบำรุงผิวพรรณ และยังช่วยป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิดได้อีกด้วยค่ะ 5. ผู้ป่วยเบาหวานสามารถกินได้ สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนั้นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในเรื่องของการกินก็คือ อาหารเหล่านั้นจะส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดหรือไม่ ซึ่งผลไม้อย่างมันแกวผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานสามารถกินได้นะคะ เพราะมันแกวเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลอินูลิน ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ร่างกายไม่สามารถเผาผลาญได้ ดังนั้นจึงไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยการกินในปริมาณที่พอดีเช่นเดิมนะคะ เพราะการกินอาหารอะไรก็ตามในปริมาณที่มากเกินไป ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งนั้นค่ะ และท้ายสุดนี้ มันแกวเป็นผลไม้ที่นิยมกินกันแบบสดๆ และสามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยก็จริง แต่ก็มีข้อควรระวังในการกินนะคะ ในส่วนของใบและเมล็ดมันแกว ถือว่าเป็นส่วนที่มีสารพิษหลายชนิดปะปนอยู่ ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้กินในส่วนของใบและเมล็ดของมันแกวนะคะ เพราะจะมีสารพิษที่ส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพ หรือถ้าหากต้องการนำใบและเมล็ดของมันแกวมาใช้จริงๆ ก็ควรใช้อย่างระมัดระวังด้วย เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพจนถึงแก่ชีวิตได้เลยล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ